เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปแค่เริ่มเกม Minecraft เองนะครับ และตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่า Minecraft Build Hack สุดเจ๋งนะครับผม ที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เลือกมา 3 อย่างนะครับผม จากทั้งหมด 15 อย่างนั่นเอง จะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม เอาล่ะอย่างแรกเลย เอาเป็นมุมไหนดีว่าคืนนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านน้องหมาฮะ เดี๋ยวสร้างใกล้ๆเลยแล้วกันเผื่อแบบน้องหมาจะอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมสำหรับ step แรกเลยคุณผู้ชม อย่างแรกเราจะขุดบล็อกก่อนเลยนะครับผม เป็นหลุมขนาด 9 บล็อกนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะวางเป็นขนแกะสีขาวนั่นเองครับผม อ่ะ อันนี้เป็นพื้นก่อนนะครับ เอ้ยลุง อะไรครับเนี่ยฮะ อย่ามาบังได้ไหม ซึ่งรอบๆนะครับผม เราจะวางไปด้วย cherry trapdoor นั่นเองครับนี่ วางประกบเข้ามา 3 ด้านเลยนะครับผม แล้วก็ความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งนั่นเองฮะ เอาล่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยปิดไปเลยครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็ได้กำแพงบ้านแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลังคานั่นเอง วางบันไดขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมอ่ะ แล้วก็วางแบบนี้นะครับปุ๊บด้านละ3นะครับผม ด้านนี้ก็ต่อขึ้นมาเหมือนกัน วางไปเลยครับผม ด้านไหนก็คือทุบไปเลยนะ แค่แบบต่อขึ้นมาเฉยๆครับผม แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันว่างอยู่ใช่ไหมเราก็จะวางเป็นไม้ล็อกนั่นเองครับ แนวนอนเข้ามาแบบนี้เลย เอาล่ะ ตรงนี้ก็ทุบทิ้งฮะ ซึ่งไอ้ตรงด้านบนเนี่ยเราก็จะวางเป็น trapdoor 2อันนะครับผม แล้วก็แผ่นเหยียบเนี่ยตรงกลางครับ เอาล่ะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า ซึ่งประตูทางเข้านะครับผม เราจะวางเป็นป้ายแขวนนั่นเอง2อันแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมป้ายแขวนของเราโอเคฮะ ด้านในก็จะแปะเป็นtrapdoor เหมือนกันนะครับผมฟื้อแปะมาถึงตรงนี้เลย แต่อันนี้เนี่ยใส่เป็น slab ไว้ฮะ ด้านหน้า 1 อันนะครับผม เรียบร้อยสำหรับตัวบ้าน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีน้ำนะครับผม เอาไว้ให้น้องหมานั่นเอง ถึงมันจะไม่ได้กินจริงๆก็เหอะนะฮะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นหม้อน้ำนะครับ น้ำหนึ่งถังครับผม ส่วนข้างๆเนี่ย item frame นิดนึง ใส่เป็นกระดูกเอาไว้นะครับ เหมือนแบบว่าถ้วยข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีน้องหมาครับผมใส่ไว้ตรงนี้เลย อ่ะทำให้มือเชื่องก่อนนะครับ เอาล่ะพอมันเชื่องเนี่ยเราใส่สีชมพูเข้าไปเลย จะได้เข้าธีมนะครับผม เรียบร้อยสำหรับบ้านน้องหมาในเวอร์ชันใหม่เนี่ยค่อนข้างน่ารักเลยฮะ แล้วก็ build hack อย่างต่อไปนะฮะ อันนี้เราจะต้องมีcommand block นิดนึงนะครับผม วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ใส่ command นี้เข้าไปครับ ซึ่ง command นี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าแอปเปิลนั่นเองคุณผู้ชม สิ่งที่เราจะมาทำกันเนี่ยจะเป็นต้นแอปเปิลนั่นเองครับ แบบว่า handmade นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าทำไม่ยากเลยฮะ ในต้นฉบับเนี่ยเขาจะใช้เป็นใบไม้ jungle นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อย่างแรกก็จะเป็นแบบ rose spruce เนี่ยขึ้นมา 2 บล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็นใบไม้ครับผม วางไว้รอบๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น 9 บล็อกก่อนนะครับ แล้วก็วางเป็นตัวบวกครับผม ขึ้นมาแบบนี้เลยฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แค่แบบไอแอปเปิลเนี่ยแปะไปเลยครับผม อาจจะเป็นประมาณมุมนี้อะไรเงี้ย อ่ะใส่ไปเลยครับฟืบดูสวยขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าปกติเนี่ยแอปเปิลมันจะไม่มีใช่ไหมล่ะ จะได้มาจากการ drop นะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเราแปะแอปเปิลไปเลย <laughs> มันก็จะเห็นเป็นแอปเปิลแบบนี้เลยครับ นี่เป็นไง ใช้ตกแต่งในเมืองได้เหมือนกันนะผมว่า ซึ่งการตกแต่งวิธีนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนผลไม้ได้นะครับผม สมมติเป็นอันนี้แล้วกัน ผมลองไปหามาครับปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแบบน่าจะส้มหรือเปล่าฮะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์รี่นะครับผมแล้วก็องุ่นละกันกดมาเลยครับนี่ <laughs> แล้วก็จะมีหลายต้นแล้วฮะสามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับผมสมมติว่าเอาเป็นใบไม้นี้ดีกว่านี่เชอร์รี่ใช่ไหมใส่ไปเลยครับปึ๊บวางให้รูปร่างเหมือนกันเลยก็ได้นะผมว่าแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะใส่ให้มันเข้าธีมครับเป็นแบบว่าเบอร์รี่นะครับผมนี่เฮ้ยสวยจัดคุณผู้ชมดูดิก็สามารถแบบประยุกต์ใช้ได้เลยฮะต้นเชอร์รี่ที่แบบไม่มีอยู่จริงนะครับผมหรือว่าไอ้พวกนี้นะครับนี่โอ้โหผลเยอะจัดอะไรวะน่ะ <laughs> อาจจะเป็นต้นกลายพันธุ์ก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับ build hack อย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าประตูปราสาทนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสร้างยังไงครับซึ่งของที่ใช้เนี่ยน้อยมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมาสร้างตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนี่สมมติว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบภายในปราสาทของเราแล้วกันเราจะวางเป็น lectern ก่อนเลยครับด้านนี้นะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นสีอย่างแรกก็จะเป็นสีอันแบบนี้ใช่ไหมแล้วความสูงเนี่ยเป็น3นั่นเองครับวางขึ้นมานะครับผมเอ้ยเดี๋ยววางยากจังวะเล็งดีๆฮะให้มาขึ้นมาแบบนี้โอเคแล้วก็ชั้นที่4เนี่ยเป็น2อันตรงกลางนะครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็น stone brick นั่นเองครับวางขึ้นมาเลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวลุงถึงก็เปลี่ยนอาชีพกันเลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นบันไดนั่นเองครับให้มันเข้ามานะครับผมด้านนี้เอ้ยเดี๋ยวเล็งดีๆฮะเล็งดีๆโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต่อขึ้นมานิดนึงนะครับวางเป็นบันไดขึ้นมานะครับผมให้มันมีแบบว่าความโค้งอะไรเงี้ยจะได้สวยๆนะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมแต่ว่าที่เราตั้งใจไว้เนี่ยไม่ใช่ด้านนี้ครับผมมันคือด้านนี้นั่นเองเห็นปะถ้าคุณผู้ชมเคยดูหนังหรือแบบการ์ตูนในยุคก่อนเนี่ยมันก็จะมีประตูปราสาทแบบนี้เลยฮะแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้กันดีกว่าครับผมโอเคประมาณนี้เลยแล้วก็แปะท็อตไว้ด้านหน้านะครับและนี่คือประตูปราสาทของเรานั่นเองซึ่งไม่สามารถเปิดได้นะครับผมวันไหนๆแล้วเดี๋ยวทำอีก build hack หนึ่งละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบดีไซน์ของโต๊ะสนุกนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยววางเป็นแบบว่า dark oak trapdoor ก่อนนะครับขนาดก็จะเป็น 3x4 นั่นเองเอ้ยเดี๋ยวน้องไก่มาบังทำไมวะเนี่ยด้านยาวเนี่ยจะเป็น4นะครับส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็น3นั่นเองครับผมเอาล่ะน้องไก่หนีไม่ได้เหรอฮะออกไปก่อนโอ้โหคนกำลังสร้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวน้องไก่อ่ะเปิดให้เลยเนี่ยโอเคออกไปเอ้าผมว่ามันไม่ได้การแล้วว่ะแบบนี้มันก็ต้องสับทิ้งดิครับทำไมทำแบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับผมเอาล่ะปิดมาให้หมดเลยซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบไอ้เจ้าหม้อนี้นั่นเองครับวางไว้2มุมนะครับผมเป็นป้ายไม้ birch เนี่ยวางตรงนี้เลยครับกับตรงนี้นะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็น spruce นั่นเองวางสลับกันเลยฮะแล้วก็จะเป็นพรมสีเขียวนะครับผมวางไปเลยตรงนี้คือแบบวางทับให้มันขึ้นมาเลยฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผมและนี่คือโต๊ะสนุกของเรานั่นเองเป็นไม้กับลูกเลยฮะค่อนข้างแบบสวยแล้วก็สร้างง่ายเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะมันก็จะเป็นแบบว่าการแข่งขันนะครับผมระหว่างน้ำยา speed เนี่ยกับกางเกงวิ่งเร็วนั่นเองครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมเอาล่ะสำหรับสนามแข่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างเอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมเราจะต้องมีเส้นชัยก่อนนะครับผมเอาเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันให้มันเด่นๆขึ้นมาเลยฮะแล้วก็จะวางเป็นสีขาวกับดำเนี่ยสลับกันนะครับผมฟืบมาถึงตรงนี้เลยเอาล่ะสลับไปเรื่อยๆฮะมันจะใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราต้องทำให้มันดูเด่นไว้ก่อนครับผมนี่เส้นชัยของเรา แล้วมันก็จะมีแบบ3เส้นทางแล้วกันครับถึงเราจะแข่งคนเดียวก็เถอะนะครับผมให้มันมาถึงตรงเนี้ยเอาล่ะสำหรับเส้นทางเนี่ยเราจะใช้เป็นบล็อกหินนะครับผมวิ่งกี่บล็อกดีวะแต่ไม่อยากให้มันเยอะมากครับไม่งั้นแบบมันจะเสียเวลานะครับผมเอาถึงบล็อกนี้แล้วกันสับไปเลยเซตเป็น stone ไปครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแบบ speed 1นะครับผม speed 2แล้วก็ swift sneak 3นั่นเองฮะไหนดูซิการแข่งขันนี้เนี่ยมันจะเดือดแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมฮะแข่งคนเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำ3รอบครับผมเอาล่ะมาอย่างแรกเลยเริ่มจากนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผม speed 1ใช่ไหมกินเข้าไปเลยครับฟืบเอาล่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะแบบเป็นการย่องเข้าไปนะครับผมซึ่งเราก็จะดูว่าการย่องในแบบแต่ละเอฟเฟกต์เนี่ยอันไหนจะเร็วที่สุดครับนี่เริ่มตรงจุดนี้เลยนะตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับผมมากว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ยปาไป14วิเลยฮะดีเนี่ยที่แบบทำระยะแค่นี้นะครับผมถ้ามันไกลกว่านี้น่าจะเสียเวลานะเดี๋ยวแปะป้ายไปเลยแล้วกันครับอันนี้14นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เคลียร์ไปมาฮะอันนี้ก็จะเป็น speed 2นะครับผมไหนดูซิจะเป็นยังไงกินเข้าไปเลยครับฟืบนี่รู้สึกถึงความเร็วที่แตกต่างเลยเอาล่ะมาเดินมาสุดข้างหลังนี้นะครับไปกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผมประมาณ11แล้วกันรู้สึกว่าผมจะนับหน่วงๆเหมือนกันนะแต่ช่างมันเถอะขี้เกียจไปจับเวลาเอาอ่ะคุณผู้ชมก็ประมาณ11แล้วกันฮะ11 12อะไรเงี้ยก็ถือว่าเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผมแปลว่า11แล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้เป็นกางเกง swift นั่นเองครับซึ่งเราก็ต้องเคลียร์เอฟเฟกต์ออกก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้คือแบบไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะแต่ว่าใส่เป็นกางเกงนั่นเองเอาละฮะไหนดูซิไม่ได้เป็นยังไงยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมกด shift ไปไปเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับผมอ่ะให้ประมาณ6 7แล้วกันคือแบบโคตรเร็วเลยคุณผู้ชมดูดิคือแบบแตกต่างอะฮะซึ่งถ้านี้มัน7จริงเนี่ยแล้วอันนี้14ใช่ไหมก็คือแบบเร็วกว่าเดิม2เท่าเลยนะครับผมโอ้โหเกินไปหรือเปล่าพลังของเกมนี้เนี่ยสุดยอดจัดครับคือจริงๆผมก็อยากจะนับแบบว่าความเร็วปกติด้วยนะแต่ว่ามันจะเสียเวลาไปหรือเปล่าวะโอเคไม่เป็นไรไหนๆก็เทียบแล้วเนี่ยเอาให้มันสุดนะครับถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะกี่วิครับผมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับผมอ่ะประมาณ15วินั่นเองครับซึ่งการที่เรามี speed หนึ่งเนี่ยแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่าสรุปก็คือแบบ Swift Sneak เนี่ยคือที่สุดแล้วฮะโคตรไวครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะมันก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในบล็อกพวกนี้ได้บ้างหรือเปล่านะครับผมซึ่งมันจะเป็นบล็อกที่แบบมีรูให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมาลองกันดูนะครับผมว่ามันจะหลอกลวงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะมา test กันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลดสเกลตัวเองลงนะครับผมเหลือสักเท่าไหร่เดียวเนี่ย 0.1 แล้วกันนะครับจัดไปเอาละลงมาแล้วครับผมตอนนี้คือแบบตัวเล็กมากๆเลยครับแต่ว่าไอ้รูเนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับผมเฮ้ยมันน่าเศร้าอ่ะเดี๋ยวลองเล็กกว่าเดิมอีกแล้วกันเป็นแบบว่า 0.001 นะครับผมฟืบนี่ลงมาเลยโอ้โหเล็กจัดเล็กขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าก็ยังลงไปไม่ได้นะครับโอ้โหงั้นก็ 0.1 เท่าเดิมดีกว่ายังขยับเร็วกว่าเลยฮะเอาล่ะไหนดูซิข้างล่างนี้จะเป็นลาวานะครับผมซึ่งถ้าเรายืนแบบไอ้ตรงช่องนี้เนี่ยมันจะลงไปได้หรือเปล่าฮะกระโดดลงไปเลยฟืบอ๋อไม่ลงว่ะโอ้เป็นอะไรที่แบบหวาดเสียวจะจัดเลยครับดูดิถ้าตกลงไปนี่คือแบบร่วงเลยครับผมกับลาวาร้อนๆตรงนี้เนี่ยไม่ลงไปแฮะแล้วถ้าเป็นแบบว่า iron bar ล่ะครับนี่แท่งเหล็กแบบนี้มีช่องอยู่ขนาดใหญ่เลยนะครับผมเข้าไปได้หรือเปล่าโอ้เข้าไปไม่ได้อีกแล้วครับผมผมจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันมีแต่การหลอกลวงนะครับแย่ว่ะเข้าไปไม่ได้จริงอ่ะอันนี้มีแบบ9รูเลยฮะขอลงไปสักรูนึงได้ไหมล่ะครับกระโดดลงไปเลยไม่ไปว่ะโอ้โห อะไรวะน่าอยากให้มันเรามีช่องจริงๆว่ะเผื่อคนตัวจิ๋วเนี่ยจะได้ไปบ้างนะครับผมนี่ของใหม่อาจจะได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมช่องใหญ่ขนาดนี้ต่อไปครับเป็นหม้อใหม่นะครับผมนี่มันมีช่องใช่ไหมล่ะลงไปได้หรือเปล่านะโอ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมรู้สึกถึงการทะลุอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเราแบบอยู่บนนี้เนี่ยเราลงมาแล้วครับฟึบเฮ้ยมันลงไปได้ว่ะคุณผู้ชมคือแบบมันทะลุไปเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่หลอกลวงเท่าไหร่ฮะอย่างน้อยก็ถือว่าอยู่ได้นะแล้วถ้าแบบตัวเล็กไปอีกล่ะนี่มุมมองข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเหมือนได้ฐานทัพลับใหม่เลยว่ะเจ๋วอยู่เจ๋วอยู่ต่อไปฮะกระถางดอกไม้นั่นเองลงไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยฟึบอันนี้ลงไม่ได้เหรอตอนแรกผมคิดว่ามันจะลงไปได้นะครับเฮ้ยก็ได้อยู่นี่หว่าหรือเปล่าวะผมยืนอยู่บนอากาศนี่หว่าโอเคต่อไป dispenser พุ่งเข้าไปเลยเอ้ยเข้าไม่ได้ว่ะนี่ตรงนี้มันมีช่องอยู่นะครับผมยัดตัวเราเข้าไปเอื้อเข้าไม่ได้ฮะแล้วถ้าเป็นใต้เตียงล่ะครับผมลองดูลองดูเดินเข้ามาแบบนี้ครับนี่มันหลบซ่อนอยู่ใต้เตียงได้นะครับผมอันนี้ไม่หลอกลวงเท่าไหร่ฮะถือว่าใช้ได้อยู่นะมีอะไรน่าลองอีกหรือเปล่าวะเนี่ยอาจจะเป็นแบบไอ้พวกหัวพวกนี้ก็ได้เราสามารถเข้าไปข้างในพวกมันได้หรือเปล่าวางไปเลยครับหัวมังกรนะครับผมแล้วก็หัวพิกลินแล้วกันก็คือนี้เนี่ยมันมีทางเข้าอยู่ไงเป็นปากมันนั่นเองครับค่อยๆเดินเข้ามานะครับเฮ้ยเรากำลังโดนกินเข้าไปว่ะแล้วข้างในล่ะฮะเป็นเหมือนบ้านเลยคุณผู้ชมดูดิเป็นห้องแบบเนี้ยเฮ้ยเจ๋วว่ะเราสามารถเห็นด้านในแบบนี้ได้เลยเหรอถือว่าเข้ามาได้ละกันนะครับผมอันนี้ไม่หลอกลวงเท่าไหร่แล้วหัวพิกลินล่ะครับเข้าได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองอะไรอีกนิดนึงละกันนะครับผมนั่งร้านนั่นเองแล้วก็สายล่อฟ้านะครับวางไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ป้ายนะครับผมป้ายแบบแขวนฮะปึ๊บวางได้ไหมวะวางบล็อกขึ้นมาก่อนปึ๊บนี่แบบนี้ฮะเอ้ยแต่ว่าไอ้แท่งนี้เนี่ยผมก็ลืมว่ามันไม่ได้เชื่อมกันนี่หว่าทุบไปแล้วกันครับสำหรับนั่งร้านนะครับผมพื้นที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะได้เลยครับเอ้ยเดี๋ยวมันรู้สึกเหมือนเราลอยได้เลยฮะอันนี้เป็น survival นะแต่ว่าเราสามารถลอยได้บนนี้นะครับผมอันนี้อารมณ์เหมือนแบบเป็นห้องที่อยู่ในอวกาศเลยว่ะแต่ความเป็นจริงเนี่ยก็คือแบบนั่งร้านเนี่ยมันแบบขึ้นลงได้อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่เราตัวเล็กไงมันก็เหมือนเราลอยได้เลยฮะเอาล่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นช่องตรงนี้นั่นเองใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นแบบป้ายปกติเนี่ยมันก็ทะลุได้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเป็นช่องนี้ล่ะ <laughs> ได้เหมือนกันครับผมก็คือทะลุได้หมดอ่ะเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยแข็งๆมันไม่ได้แฮะแต่ว่าช่องนี้ถือว่าเข้าได้ครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยลองให้มันครบเลยแล้วกัน 0.1 ใช่ไหมจัดไปฮะนี่ก็จะเป็นช่องแบบนี้ซึ่งเราไม่สามารถลงไปได้นะครับผมบล็อกน้ำผึ้งนั่นเองครับวิ่งเข้าไปครับผมเฮ้ยมันเข้ามาได้ชั้นหนึ่งว่ะแล้วถ้าเป็นตรงกลางล่ะครับเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เรากำลังไต่เหรอซึ่งตรงกลางเนี่ยเหมือนว่าจะทะลุเข้ามาได้นะครับผมขอบบล็อกพอดีเลยฮะแล้วถ้าเป็นบล็อก skull นี่ล่ะมีแบบช่องตรงกลางด้วยเอ้ยเดี๋ยวเข้ามาได้คุณผู้ชมเราสามารถอยู่ในนี้ได้เลยอ่ะเฮ้ยแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ hopper แหละฮะรูตรง hopper เนี่ยเฮ้ยลงมาได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นห้องเหมือนกันก็ผมตัวเล็กนิดนึงนี่เป็นไงอารมณ์เหมือนแบบโดนขังอยู่ในกำแพงเลยครับแล้วถ้าเป็น shulker ล่ะเราตกลงไปได้หรือเปล่าสมมติว่าถ้าเราเปิดนะครับปึ๊บนี่จัดไปเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่คือมันมีช่องอะอยากเข้าไปอะทำไงวะเราจะบินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดไปเลยครับฟืบนี่มีช่องข้างในอยู่เหมือนจะไม่ได้หรอคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยฮะเนี่ยเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไป โอเคครับผมคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า Minecraft กระบองเพชรแบบสมจริงนั่นเองนะครับซึ่งมันจะสมจริงไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะเดินมานะครับสายครับผมเจ้าวันนี้เรามีตีนด้วยเหรอเหยียบไปเลยครับปึ๊บนี่เป็นเม็ดทรายแบบนี้เลยฮะแล้วถ้าเราไปเหยียบอันนี้แล้วครับโอ้โหดูหนามดิน่ากลัวจัดเหยียบไปเลยครับโอ้โหหนามตามคุณผู้ชมแดงเลยอารมณ์ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถกดไปดูได้เลยสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ